หมายเลข 21 วันนี้ค่ะ เป็นวัดบ้านจานนะคะท่านเป็นหลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นมหาสมปรารถนาท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนทิติสีโรอายุ 106 ปีนะคะ รุ่นมหาสมปรารถนาพิธีพุทธพิเศษกวัดทรัพย์ลำไยสามัคคีธรรมนะท่านลพบุรีนะคะ และวัดระฆังโคสิตารามค่ะ นี่ค่ะท่านจะได้รับเหรียญนะคะเหรียญนี้นะคะท่านลงยานะคะองค์งามค่ะ ท่านจะได้รับนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ท่านเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เนื้อทองแดงลงยาค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ต่อโค้ดลงยันอักขระท่านเต็มค่ะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะ มีโค้ดนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ วัดบ้านจานค่ะ เป็นเหรียญปี 2543 นะคะท่าน รายการที่ 21 นะคะ แบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะท่านที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ